สวัสดีค่ะ คุยให้คิดกับนิชากรนะคะ วันนี้ก็วันที่ 35 ของการออกกำลังกายของน้องนะคะ วันนี้ก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ วันนี้ก็ อากาศดีฝนไม่ตกนะคะ ตามที่น้องกังวลก็ดีไปนะคะ น้องก็จะเป็นประเภทป้องกันภัยไว้ดีกว่านะคะ วันนี้ก็ใส่เสื้อ ภาษาฝรั่งเศสนะคะ ถ้าใครอ่านได้ก็เอาเลยนะคะ ก็ไม่ได้ใส่นานแล้วนะคะ คิดถึงชาวฝรั่งเศสซะนี่ ฝรั่งเศสนะคะ ก็ Bonjour français นะคะ เดี๋ยวขี่จักรยานดีกว่าเนาะแดดมันจะร้อน เดี๋ยวก็ตามน้องไปนะคะ สาวเมืองเหน่อนะคะ คุยให้คิดกับนิชากร วันนี้วันที่ 35 ของการออกกำลังกาย การลงทุนที่ดีที่สุดก็คือการลงทุนในตัวเองนะคะ วันนี้เราจะมาพูดเรื่องนี้กันนะคะ ว่าสุขภาพกายดีแล้วออกกำลังกายแล้วสุขภาพใจต้องดีด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นทัศนคติสำคัญกว่าความรู้นะคะ เรียกว่า imagination สำคัญกว่าความรู้นั่นจริงหรือไม่ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้ คุยคิดกับนิชากรค่ะ ก็ถนนนะคะ รถผ่านไปผ่านมาถนนสวยงาม อากาศดี นะคะ ได้ยินเสียงลมก็ให้ดูกันนะคะ เพราะว่ามันสวยจริง นี่นะคะ นี่ที่น้องบอกนะคะ ว่าสถานที่สัปปายะ ถนนที่ดีมันเป็นอย่างนี้ นะคะ มีความสุข ตามอัตภาพดอกไม้สีเขียว สีเขียวนี่ก็ทำให้จิตใจชุ่มชื้นนะคะ การออกกำลังกาย การลงทุนในตัวเองก็คือการที่เรา เห็นไหมคะว่าที่น้องบอกว่ามันจะเป็นถนนเอเวอร์นิว นะคะ ถนนที่ต้นไม้ใหญ่ สองข้างทาง เขียวประมาณนี้ถ้าคุณ ขี่จักรยานนะคะ ค่ะ กลับมาต่อเลยนะคะว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ ถ้าคุณสุขภาพกายดีแล้วนะคะก็ต้องมีสุขภาพใจที่ดี สุขภาพใจที่ดีเนี่ยทำยาก นะคะ หลายคนจะมีทุกข์และต้นเหตุของความทุกข์ก็คือความกังวลใจ ต้นเหตุของความกังวลใจก็คือคุณได้ทำ ความผิดพลาดประการใดประการหนึ่งแล้วคุณรู้สึกว่า คุณละอายต่อบาปนะคะ สามัญสำนึกจิตข้างในของคุณนะคะ ชาร์จเบต้า เวลาเรานั่งสมาธินะคะ สมาธิดีๆ เวลาเราอ่านหนังสือหลงไปในหนังสือหรือว่าลืมเวลานะคะ นั่นแหละค่ะ คือสมาธิหรือว่าการconcentrate นะคะ ไปกับการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง นะคะมันก็จะทำให้เรา สามารถคือบุคคลที่ทำผู้ชายนะคะ จะ ทำอะไรได้อย่างเดียวในเวลาเดียวกัน เนี่ยผู้หญิงนะคะ ทำได้หลายอย่างในเวลาเดียวกันเพราะฉะนั้นคุณภาพของงานของคนที่ตั้งใจทำ นะคะในแต่ละงานเนี่ย มันก็จะไม่เหมือนกัน ดังนั้นผู้ชายจึงทำงานใหญ่ๆได้คิดได้แบบ คิดเรื่องเดียวอะค่ะคิดหลายแบบหลายมุมไม่ค่อยได้ นะคะนี่ก็จะสังเกต หลายๆคนจะเป็นอย่างนี้มุ่งเอา จุดมุ่งหมายหรือว่าผลลัพธ์ ของงานเป็นสำคัญดังนั้น ความคิดของผู้ชายจึงมีลักษณะ ของการใช้ สติปัญญา ความสามารถ เพื่อให้หนึ่งงานบรรลุผลสำเร็จไม่สามารถทำงานที่สองงานที่สาม คิดแตกต่างได้ในเวลาเดียวกัน และผู้หญิงสามารถทำได้ ความอ่อนโยนของผู้หญิงความ variance นะคะหรือว่า ค่าความถ่วงดุลถ่วงน้ำหนักของความประนีประนอม ความอ่อนโยนของผู้หญิงจึงมีมากกว่าผู้ชาย ผู้ชายก็ เหมือนไม้แท่งอะค่ะ ตรงฉินทำอะไรก็ทำแบบนั้นแต่ผู้หญิงนี่ จะ มีเขาเรียกว่า EQ มากกว่า มันไม่ใช่ EQ เพราะว่าบางทีผู้หญิงก็ใช้อารมณ์มากเกินไป นะคะแต่ผู้ชายก็ พูดง่ายๆล่ะค่ะว่ามีสติในการทำงานมากกว่าผู้หญิงเอางี้เลย ตามหลักการทั่วไปไม่ใช่ทุกคนนะคะ แล้วก็การลงทุนในตัวเองCEO หลายๆคนก็ บอกว่า ทุกคนนะคะ เกิดมามีหนึ่งชีวิตแต่ว่าความรู้แตกต่างกันประสบการณ์แตกต่างกันถ้าคุณมาฟังน้องคือน้องเป็น ลักษณะของการพัฒนาตัวเองนะคะ การโพสต์ของน้องเนี่ยเพื่อทำให้น้องดีขึ้นต้องบอกเลยนะคะว่าถ้าใครมาฟังเนี่ย มันไม่ได้เป็นการ มันเป็นการเตือนตัวเอง Facebook ก็คือไดอารี่ของน้องนะคะที่น้องจดบันทึกไว้เพราะว่าคุณน่ะเป็นคนอื่น อาจจะมาฟังแค่ วันละ1 นาที2 นาทีแล้วแต่ว่า กิจกรรมใน ที่น้องทำทุกๆวันนะคะมันเป็นกิจกรรมที่น้องจดบันทึกไว้เพื่อให้ชีวิตน้องนะคะจำได้ว่าเมื่ออดีตที่ผ่านมาเราเป็นยังไงแล้ววันนี้เราเติบโตไหมความคิดเราเติบโตหรือเปล่า เราชีวิตเราดีขึ้นไหมอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นใครมาตาม Facebook หรือมาฟังก็ น้องเป็นคนพัฒนาตัวเองแล้วก็เรียนรู้ตลอดเวลานะคะเป็นเด็กเรียน อาจจะมีความเรื่องความรู้เยอะแยะมากมายแล้วก็ถ้าเป็นเรื่องธรรมะมันเป็นเรื่องของการให้ทานการให้ทานด้วยธรรมะค่ะก็คือนอกจากอ่านมาแล้วฟังมาแล้วเรียนรู้ปฏิบัติมาแล้วก็เอามาแบ่งปัน ให้ทานเพื่อน้องหวังว่า ตัวความรู้นี้จะทำให้คนในสังคมมีความรู้มี ศีลมีธรรม เป็นสังคมที่ดีนะคะการที่น้องมาทำการเมืองเนี่ยคือน้องอาจจะไม่ได้เก่งไม่ได้มีความรู้มากเท่าคนอื่น ในเรื่องใดเรื่องหนึ่งแต่ก็มีความรู้มากกว่าคนอื่นในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง แต่ว่า จุดมุ่งหมายของน้องคือ มุ่งสร้างสรรค์ให้สังคมเป็นสังคมที่ดี ให้มีธรรมะธรรมโมมีศีลมีธรรมไม่ให้หลงในกิเลสจนมากเกินไปไม่ให้หลงลาภยศกินเสียงเกินไปจนต้องไปทำลายคนอื่น หรือเอาเปรียบคนอื่น นะคะ คือคอยเป็นสติดึงไว้ให้อะค่ะให้พอคุณมาอ่านใช่ไหมคะ มันจะทำให้คนที่เขาทำผิดทำชั่วทำไม่ดีหรือคิดจะทำไม่ดีเนี่ยฉุกคิด แล้วก็หยุดการกระทำนั้นหรือว่าทำการกระทำนั้นให้น้อยลง นะคะนี่คือเป้าหมายของน้องถ้าคุณมาเป็นเพื่อนใน Facebook น้องแล้วน้องโพสต์นะ น้องมุ่ง ให้ธรรมะเป็นทานค่ะ การลงทุนในชีวิตที่ดีที่สุดก็คือการพัฒนาตัวเองนะคะ การพัฒนาตัวเองก็คือทำให้เราดีขึ้นกว่าเมื่อวานเกลานิสัยที่ไม่ดีของเราออกไป แล้วก็ทำนิสัยดีๆที่เราเรียนรู้จากคนอื่นให้มากขึ้น การคบคนดีคบคนฉลาดคบปรัชญาคบ คนที่มีความรู้ความสามารถ ผลค่าเฉลี่ยก็จะทำให้เราฉลาดไปกับเขาด้วย น้องกล้าบอกได้เลยนะคะว่าถ้าคุณมาตาม Facebook น้องทุกวันมาฟังน้องพูดทุกวันเนี่ยคุณจะต้องฉลาดขึ้น ไม่เชื่อคุณไปที่โรงพยาบาลนะคะ ไปวัดเซลล์สมองของคุณดูก็ได้ เวอร์เกินไปแต่มันเป็นเรื่องจริง เพราะว่าสิ่งที่เอามาให้อะคือความรู้ทั้งนั้นเลย นะคะ ก็จะเข้าเมืองแล้วขับรถมือซ้ายก็จะอันตรายวันนี้ออกมาสายนิดนึง นะคะมัวแต่ ดูใน เรื่องของการพัฒนาตัวเองนะคะของคุณจะ สิรินพรนะคะของ WHA CEO ที่พูดถึงเรื่องการลงทุนในตัวเองสำคัญที่สุด ในเรื่องของสุขภาพกายสุขภาพใจนะคะสำคัญกว่าสิ่งอื่นใดเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่คนซื้อไม่ได้แล้วก็ระดับความสุขของแต่ละคนไม่เท่ากันคุณเรา ตัวน้องเองและทุกคนนะคะนอกจากต้องการเงินอำนาจการยอมรับแล้วท้ายที่สุดต้องการความสุขค่ะ นี่แหละคือการลงทุนในตัวเองที่ได้ผลมากที่สุดก็คือการมีความสุขคือเมื่อ ไม่มีความกังวลในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง จัดการไปแต่ละเรื่องกายก็คือระบบหายใจระบบการกินระบบการย่อยทุกสิ่งอย่างอาหารดีอากาศดีนอนหลับดีหน้าน้องก็จะอิ่มเอมนะคะน้องอายุเยอะแล้วนะคะแต่ว่า ก็ยังได้อยู่นะคะ อากาศไม่ค่อยดีเลยเนาะ การลงทุนตัวเองก็คือเหมือนที่น้องออกมาขี่จักรยานเนี่ยแหละค่ะวันนี้วันที่35แล้วก็คือ นอกจากเรียนมา สิ่งที่เราเรียนมาเป็นความรู้ที่เราใช้การทำงาน หรือว่าทำให้เรารู้จักโลกเข้าใจสังคมเข้ากับคนอื่นได้ และรู้ความเป็นไปต่างๆ แต่สิ่งที่เราต้องจัดการและบริหารและพัฒนาไปทุกวัน ก็คือการค้นหาความรู้การพัฒนาตัวเองนะคะ คุณต้องมีเวลา 5 นาทีเป็นอย่างต่ำอ่านหนังสือ น้องนี่อ่านหนังสือนะคะ แล้วก็ทุกวันนะคะที่บอกเนี่ยเพราะว่าน้องเล่นหุ้นใช่ไหมคะทำธุรกิจบ้างเป็นโปรเจกต์เพราะฉะนั้นอ่ะจะมีเวลาเยอะนะคะเป้าหมายของน้องนะคะ เมื่อ 5 ปีที่แล้วนะ น้องตั้งเป้าหมายเพราะว่าน้องรู้ว่าเวลานั้นสำคัญนะคะ คนนะคะก่อนจะมีความสุขได้คุณต้องมีเวลาก่อน เงินสำคัญแต่เวลาก็สำคัญ แต่คุณต้องวางระบบวางแผนชีวิตดีๆกับระบบเกษียณดีๆอะค่ะ คนที่เกษียณมาแล้วก็อาจจะ มีปัญหาเรื่องโควิด แล้วก็เรื่องน้ำท่วมคราวที่แล้วได้ ธุรกิจอาจจะพังอาจจะเจ๊งไปได้อย่างคุณที่เป็นเพศที่3อะค่ะ JKN นะคะ นั่นแหละค่ะ เราต้องไม่ผิดพลาดแล้วก็วันนี้ต้องดีขึ้นกว่าเมื่อวาน